ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้ยายเวียดมี แม่ลูกคมหนึ่งกับ แม่ผสมแล้ว อีกแม่หนึ่งครับมีอยู่3ตัวครับเมื่อนี้เพิ่นมาเปิดราคาครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูก ลูกแม่นี่ก่อนครับ เปิดไว้หลายปานใดยายเวียด คมนี่
77,000 บาทต่อรองได้
77,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
77,000 บาทต่อรองได้แม่ท้องพร้อม
ครับแม่ค้ำประกันม่านครับ
แม่ท้องพร้อมเด้อครับพี่น้องเพิ่นรับประกันท้องพร้อมครับ มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ
แม่ผสมสติงเล่
เอ้ยไว้
กามปูฟาร์มครับเดี๋ยวเอา ใบหลอดให้เบิ่งครับใบนั้นอยู่ในโทรศัพท์ครับ ใบหลอดครับ นี่ครับบ่เห็นบันไดครับ
อยู่ในรถอยู่ในรถไปแกงมั่ว
นี่ครับ ใบเป็นครับบ่ค่อยเห็นบันไดครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจก็จัง ทักไล่เพิ่นมาก็ได้ครับคุยหลังไมค์กันก็ทักไล่เอาครับ
เพราะว่ามันอยู่ในรถมันอยู่ใน รถเก๋งวัวพุ่น
ครับ เอาเบอร์โทรแน่ยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักแม่ลูกลูกแม่ แล้วก็แม่ท้อง
ครับ
รับประกันท้องพร้อมครับท้อง 7 เดือน
7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนเอาไปเลี้ยงอีกจัก
2 เดือน
3 เดือน2 เดือน ก็ได้กินน่องแล้วครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับว่าจะได้ผู้หรือแม่ นะครับโครงสร้างใหญ่ดีอยู่เด้ครับพี่น้องแม่นี่
ขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อย
แม่ไทยสูงหลายปานใดยายเวท
150 บวกครับ
แม่ไทยสูง150บวกนะเอาจุง ออกจากลูกจักน้อยนะยายเวทให้พี่น้องเบิ่งด้านข้างเต็มๆนะ เบิ่งครับพี่น้อง ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ครับสีออกจำปาเนาะ
ครับ
เป็นออกจำปาอยากแดงอยู่ครับแต่ก็บ่หลายครับพี่น้อง นะครับ ขาดลำเลียงเนี่ยจักน้อยมัน อาจจะ ผอมหน่อยหนึ่ง
เจ้าของเมาจับหน่อย
หน่อยหนึ่งครับ มึงครับ เดี๋ยวหันขางมาอีกหน่อยนะเวทหันขางมาทางพี่
นี่มันเมืองโลก
พี่น้องเพิ่นสิได้เบิ่งเหลี่ยมตัวเบิ่งครับต้นโตยาวดีครับพี่น้องชิดสะดือก็งามพร้อมครับ ชิดสะดือแม่นี่ ท้ายก็สูง150เนาะเวทเนาะ
150 บวกครับ
เบิ่งครับเนื้อหนังใช้ได้ครับพี่น้องเบิ่งครับยาว ว่ารถไฟเบิ่งแล้วครับ ได้ลูกมาได้จักตัวเนี่ยเวท
ลูกสองลูกสามในท้องนี่แหละครับ
ลูกสามแม่ท้องเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องผู้ใดมัก แม่ลูกลูกแม่ ราคาอะไรก็
77,000 บาทครับต่อรองได้
77,000 บาทต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้องตัวเขามาต่อรองเอากับยายเวทครับ ซื้อ2ได้3ครับ นี่ครับลูกก็งามๆเลยครับนี่ ลูกสาวครับ ซื้อสองได้สามครับเบิ้งจุงลูกจักหน้อยก็ได้เนี่ยเวียด
ไม่ใช่สวยลูก
เอ้ย
ไม่ใช่สวยลูกเดินมาข้างๆหน่อย เออโอเค
เบิ้งครับ
นิ่ง
เบิ้งลูกนี่หนาดีครับพี่น้องเบิ้งครับ ความลึกในการเลยครับความลึกความยาวก็ โอเคครับพี่น้องเบิ้งครับ แต่ยักเดือนเนี่ยเวียดลูก
ได้11 เดือนครับ
ลูก11 เดือนเนาะ เบิ้งครับลูก11 เดือนครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงอีกจักปีหนึ่ง สิบ่ได้พ่อผสมแล้วบ่อันนี้ เดี๋ยวก็พ่อผสมครับพอดีน้องออกมาอีก
ครับ
ก็ได้เติมกันครับ กำไรล้วนๆครับพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทุนก็ ลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งครับ สีอาจจะบ่จี๊ดจ๊าดแต่ว่าเนื้อตัวมันดีอยู่ครับพี่น้อง ราคาก็จับต้องได้ครับ ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ราคามีไว้ต่อรองเนาะอย่าเนาะ
ครับกินง่วงเงินแสนครับ
ขาทกขาถอนอิหยังก็บ่มีดอกเนาะรับประกันตำหนิเนาะ ตำหนิเพิ่นรับประกันให้เด้อครับพี่น้องขาทกขาถอนส่วงสุด ขาดงหางดอกอิหยังเพิ่นก็รับประกันตำหนิให้ครับ ภายนอกเพิ่นรับประกันให้ครับ นมตอกนมติงกันซั่นก็บ่มีดอกเนาะอย่าเวียดเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกครับ
ครับ
ลูกงามดีครับพี่น้องลูกสีแดงก็แม่อยู่ครับ เอาเบิ่งแม่ที่สอง แม่นี่เป็นแม่แยกลูกบ่
แม่แยกลูกผสมแล้ว
แม่แยกลูกผสมแล้วครับพี่น้องผสมได้มาได้รอบหนึ่ง เพิ่นผสมอย่างนี้สติงเล่คือกันครับ มีใบมีหลอดเด้อครับพี่น้องใบหลอดเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งครับใบหลอดเพิ่น
นิ่งลูก
นี่ครับ
ยืนนิ่งๆนิ่ง ยกหัวสวยๆ
ใบหลอดเพิ่นครับ ผสมเมื่อวันที่15ว่างหันนี่แหละครับ เพิ่งผ่านรอบ ครับ ก็รอเอาไปโดนอีกจักรอบสองรอบครับพี่น้อง สติงเล่ครับ
ขาอย่างตรงๆที่ละขาน่ะ
เบิ่งครับมาเบิ่ง ตัวงัวบานครับ แม่นี่ใหญ่สูงครับสูงไทยสูงหลายไม่ได้เนี่ยเวียด
ที่บวกคือกันครับ
150บอกคือกันเนาะหัวลุน
หัวหลุน
หัวลุนครับพี่น้องแม่นี่
นิ่ง
ลูกจักโตแล้วเนี่ยเวียด
ลูกตัวหนึ่งครับตัวสองรุ่นเอาครับ
ตัวสองรุ่นเอาเนาะลูกเด็กตัวแรกครับตัวสองรุ่นเอาครับพี่น้อง เปิดไปหลายปานใดเนี่ยเวียดแม่นี่
57ครับ
เปิดไว้57,000 บาทเนาะต่อรองราคาได้ ตำหนิมีบ่เนี่ยเวียด
กันจำนี่ให้เบิร์ดครับ
รับประกันตำหนิให้เบิดครับขาทกขาถอนสองสุดหางดงหางดอกเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง
รับประกันให้เบิร์ดครับ
น้ำติงกับบ่มีครับมึงครับ แม่นี่แข้งขาก็ดีครับพี่น้องเนื้อหนัง ลึกหนาสีสะดืองามครับ หัวลุ้นอีกต่างหากครับ มึงครับ อาจุงย่างจักหน่อยกันนะเนี่ยเวียด
เดินลูกเดิน เดิน
เบิ่งครับพี่น้องจูงยาง หนาๆตันๆเงาหางใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่เป็นใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งครับไผมักงัวเฟียมใหญ่ๆหนาๆเบิ่งครับ
หลุนครับ เลือดวัวเลือดลอย
หัวหลุนครับ หูก็สั่นๆงามครับพี่น้องงาม
ยกหัวขึ้น
ถ้าแดงนี่สุดยอดด้วยกันแหละครับแม่นี่ ออกสีจำปา จูงยางจักรอบแน่ยายเวท จูงยางจักรอบก่อนนะ ทายงทายางหันก็ลืมให้พี่น้องเบิ่งทายางแม่นั่นครับ ลืมข้าวครับ เบิ่งแม่นี่ก็ได้ครับ เบิ่งครับทายาง หางงามครับกีบลงกีบเล็บก็บ่มีปัญหา งามคือกันครับ
ยกสวยๆต้อง
กีบเล็บเพิ่น
ดูท้ายต้อง
ครับบันท้ายใหญ่ๆเงาหาง มักใหญ่เลยครับเงาหางนี่ งัวก็เชื่องๆเนาะ
บังเห็บอยู่ในตานะ เดี๋ยวก่อนมึง
จับได้รูปได้อยู่เนาะยายเวทเนาะ
จับได้รูปใดครับกอดก็ได้ครับหยุดนิ่ง นิ่ง นิ่ง
นี่ครับ
จับได้รูป
ใหญ่แห้งครับแม่นี่
ลงได้ก็ได้ครับรูปใดจับได้เบิดครับ
นี่ครับ ใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ครับส่งฟรี100
เอา
โลครับ
ส่งฟรี100 โลเนาะยายเวทเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรอีกรอบนะยายเวท
827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ พิกัดหนาคอกเพิ่นกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเข้ามาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกกันเลยครับพี่น้องส่งฟรี
ส่งฟรี100 โลครับ
100 โลครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ
กันนะครับ
ครับบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบิ่งครับ
ออกจากตาก่อน
ขอบคุณครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม